อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแลงนำกันพ่อแม่พี่น้องคั่วผักกาดใส่ซี้นหมูพ่อแม่พี่น้องเดือนหนึ่งวันที่เก้าปีสองพันยี่สิบห้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมามามากินข้าวนำกัน
หนาว
จับมาพี่ติอืม
สบายดีสวัสดีพี่น้อง
โอ้ยตังนี่นะ
มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อเอาเอาย่อย่อสอดย่อเอากินขัวผักเด้อพี่น้องเนี่ยขัวผัก
โอ้ยโอ้ยน้ำมันเหี่ยเด้อ
ว้ายตักแม่
อืม
ตักแม่
โอ้ใส่ถ้วยเอ้ย
บ่มันบ่นั่นคือน้อยกินกับข้าวเจ้ามันนี่กินข้าวเจ้าโอ้ยตัวนี้คือถ้วยน้อยข่อยถ้วยได้บ่นี่แบ่งอะไรเด้อบัดนั้นแต่บ่
อืม
ซื้อผักมาสี่ห้าดอลพุ่นนะแพงคุณอาสิซื้อหมากอันนั้นมาแกงสิแกงแกงผัดใส่หมากโตนก่อนเอาหมากโตนมาผัด
มื้อหนาวเลยพ่อแม่พี่น้องเก้าองศามื้อ
มีชิโน่ลูกสาวอ่ะ
แต่มันไม่ได้แต่มันหนาวมันเย็น
เอาขอโทษพี่ดังบ่ได้ดังแต่บอกแต่เฮิงนะ
พวกน้อยนั่งคัดสมาธิบ่ได้ก็นั่งต่ำ
ใส่เสื้อใหญ่มันเหาะมันหนาวอาบน้ำออกมาหนาวหนาวกินข้าวแซ่บๆพี่น้องพ่อเฒ่านี่อยากเผ็ดเนาะคือว่าฮักฮักใครวะ
อืม
อยากเผ็ดได้บักพริกนะกินกระแรงจนค่ำ
เลิกการมากก็ไปเลาะตลาดตะลีวิถีชีวิตชาวบ้าน
หาซื้อนั่นซื้อนี่นะพี่น้องของกินหาว่าไม่ยังหรอกซื้อกินทำงานมาเมื่อยนะคะพากันซื้อกินไปเนี่ยบำรุงเจ้าของเฒ่าแก่ชราการนะลูกก็ใหญ่ไปแล้วไอ้หนักมากเลย
อืม อืม
กินข้าวเจ้า
เป็นข้าวเจ้ามันต้องใช้น้ำนะ มันมักจะแข็งเนาะ
เพราะบางคนก็ว่ากินข้าวเหนียวแข็ง นี่มันกินข้าวเจ้าแข็ง เจ้าบ่ชูกินก็ได้ย้อนมามัก กินแข็งนั่นนะ เขานี่ซื้อโดนแต่ข้าวโควิดพวก
<laughs> ยังบ่เบิดเลยพ่อแม่พี่น้อง ซื้อ
ยังอยู่
รวมทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวซาวกว่ากระสอบเนาะขายนำแน่
ยังแต่ ยังเครื่องกระสอบพุ่นนะ
ซื้อมากินบ่เบิดก็ขายนำพ่อแม่พี่น้อง
แต่มันเป็นหมดเด้
อืม
คือสอบสี่สิบห้าสิบเออสี่สิบปลายสามสิบปลาย เดี๋ยวนี้มันบ่ได้แล้วเด้ สอบหนึ่งหาหกสิบดอลลาร์ได้เลย
สอบข้าวเจ้าอะแพงนะ ข้าวเจ้าเดี๋ยวนี้แพงนะ
ก็จะคนกินได้
อืมหกสิบบ่บ่
คนกินได้เขาจะเอา พม่าเขาเจ้ากินข้าวเจ้า คนต่างชาติเขาจะกินข้าวเจ้าเบิด แต่เฮากินข้าวเหนียว
ลูกข้าวเหนียว
แต่คนลาว
<laughs> ลูกข้าวเหนียวต้องกินข้าวเหนียวเนาะพ่อแม่พี่น้องอืม
คนลาวบางครอบครัวเขาเจ้าก็กินข้าวเจ้า
โอ้ขน้อยเนี่ยป้าข้าวเหนียวบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเป็นเบาหวานก็ยังกินอยู่เลย แค่บ่กินมันก็บ่มีแฮงนะ
ด็อกเตอร์หามาจะกินเนี่ยจะกิน
ด็อกเตอร์เขาบ่ให้กินนะ
ไว้กินข้าวเหนียว
เขาก็คือกันอาหารเขาก็ข้าวจี้มันก็ ใส่แป้ง
ข้าวจีข้าวจีแต่แต่เขากินอันบ่แม่น
น้ำตาลป่นคือกัน
เขากินแบบอัน แบบพูดพูดอันเฮ็ดข้าวจีนะ
อืม
เขาบ่ได้เอาแป้ง เอาบักอัน อันไม้อีหยังดอกไม้อีหยังก็เฮ็ดมันมีอยู่แบบเขากินพวกเป็นเบาหวาน ตัวเป็นดำๆเนี่ย
อาหารเฮามันก็อดบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮากินตั้งมาแต่ใดเฮ้ย
โอ๊ตก็ตายล่ะเขาบอกว่า <laughs> คลำ
ตายเป็นมานี่จักปีละ
คลำยังไงคลำแน่น้ำเลือดจะบ่ขึ้นหลาย ก็บ่หลายดอกนี่ร้อยเช้า วันธรรมดากินข้าวปลาน่ะก็ยังดอยเช้า
ร้อยสามร้อยสี่สิบร้อยหกสิบมันก็โอเคแล้วพ่อแม่พี่น้องตามก็น้อยคิดแล้วมันก็บ่เป็นอย่างนะ
จ่อยเจ้าก็เหตุการณ์บ่ได้นะ
เฮ็ดเวียกบ่ย้านแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงเฮ็ดได้แต่ก่อนโอ้ยบ่ได้ละไปหาเนิร์ดเขาก็ให้มาเขาแทดเบิ่งเลือดก็ไปกลับบ้านมื้อนี้วะ
เกิดร้ายไปติ
อืม อย่างแท้ก็บ่เป็นหยังนะเขาก็สิเฮ็ดอยู่การแต่ว่าเขาให้มา
ทูดอยู่ เขาไปตักอีกไป
<laughs> หึ
ตักแกงไป ไปนางตั้ง ใส่พัวแล้วไปตักแกงอีก ตักมาเต็มหันน่ะ
ตอนอยู่นะ
ทั้งตอนทั้งหนามเลยเนาะ ไปสิกินตอนเดี๋ยวยังแต่หนามมันไม่เป็นนะสิ ทั้งตอนทั้งน้ำมา กูจอบ
เป็นโอ้ยพ่อแม่พี่น้องทรมานเป็นเบาหวาน
พอ กิน จมยังอีกนะเดี๋ยวไปวานนะ
จุ่มปันพี่ปันน้องพังหนึ่งเทื่อเพิ่นมียาดีพิเศษ
มีหรอก อย่างบาบานมันมีหรอกมันเป็นน้ำเดือดเฮา
เป็นครั้งแรกเกือบตายไม่ม้อยพ่อแม่พี่น้อง ผมบ่บ่ฮู้เทคแคร์เลย
กินข้าวแซ่บอยู่ครับ
อืม
กินข้าวแซ่บมันจะเป็นยังไง เอาไม่ลองติดลองกิน
เรื่องแซ่บมันบ่เว้าแล้วเรื่องแซ่บ คือเว้าแล้วนอนทางสามคืนก็ไปเรื่องกินเนี่ย มาเพียก็แห้งคักนั่นแหล้ว
นี่แหละบ้านเมืองเขาแดนน้ำเงินเราแดนน้ำกิน
<laughs> อหลีเด้พ่อแม่เพิ่นพี่น้องขน้อยนี่ ห้วยคิดว่ามาเพียมาแม่เอ้ยผู้ว่า
อืม
ค่างัวตัวหนึงนี่ห้วย ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ยังไปนะ มักกิน
ไม่อยากหรอกค่ะหมด โอ้เผ็ดได้การ
ปานให้ซอยใช่
<coughs>
มันเล็กครึ่งหนึ่งเลย
มันผู้ร้ายผู้บอกผิดกระดักกระโดดอะ
ปีนี้จะปลูกหลายพ่อแม่พี่น้อง
บ่เอ้ย
หึ
เป็นผู้ร้ายผู้บอกผิดกระดักกระโดดใช่ป่ะใจเด็ดเดียวนี่นะ
ผู้นั่งอยู่ในได้ปลูก <laughs> ผู้กินเผ็ดบ่ได้
<laughs> ใจแน่นอน ใจแน่นอนแท้ๆ
เป็นอีหลีได้พ่อแม่พี่น้องมึงพริกนี่โอ้ยคือเก็บไม่เบิ่งเลยเนาะ
เออขน่อยเพชรอีดีบ่ได้ใช้หยังบักพริกก็บ่ได้ใช้หยังบักพริกธรรมชาติ
บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่แต่ตอนมันยังน้อยแหละมันใหญ่แล้วเราบ่ได้ใส่
เราบ่มา ใช้ขี้ดินซื่อ
อืม คือขี้ดินมันใส่แบบ
ดินปลูก ขี้ดินปลูก ปีนี้จะบ่ได้ปลูกได้ดอก
เอาพัก เอาหญ้าใส่หญ้าเขาตัดกองกองเมียนมันเหม็นคือขี้งัวนี่เนาะเนาะใส่โน้ยดำปื้อๆขึ้น
ก็มัน เพชรแท้เพชรว่าพี่น้องเอ้ยพวกเขาจะมักเพชรพวกเขาจะซื้อเขาจะมักเพชรนั่นน่ะ
จะว่าให้พังเป็นเบาหวานครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องไปพาดอกพาดีหมู่กินหันใจแน่นหน้าอึกพ่อแม่พี่น้องเมื่อยเศร้างำงาบเลย
ตัวนี้ เราบ่ได้กิน
แต่บ่ฮู้แนวเฮ็ดบ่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 ทันฮู้แนวปัวนะเนาะบัดนี้ป้ากูมาต้มเครือข้าวห่อมากินไปกินไปกินไปเออไข้มาไข้มาบัดด็อกเตอร์ไปกวดเลือดว่ามีไขมันในเส้นเลือดมีไขมันในเส้นเลือดก็มาสกัดน้ำขิงกินบัดนี้เป็นปีสองปีพุ่นนะพ่อแม่พี่น้องขน้อยกินนะกินคู่มือเช้าจอกแลงจอก
อ่ะเพชรน้ำตาแตกเลยพี่น้องให้น้ำข้องกิน
คนบ้านเฮานี่เป็นบ่มีเข็มแทะจังเทื่อมันโล่มันก็เมื่อยเป็นไห้มันก็เมื่อย
พอแล้วบ่จะเรื่องว่าพยาธิ
อืม
กินข้าวบ่แซ่บของในม่วน
บ่ฮ้อนมือตายบ่ตายดอกพ่อแม่พี่น้องเป็นฮ้อนมือกับบ่ทนนะคือคือคือขน้อยน่ะบ่ฮ้อนมือกับบ่ตายเป็นมา
<laughs> ไม่บอก
รอดรอดหลายเทื่อแล้ววิทย์บัดนี้
<laughs> เผ็ดเฮ้ ไอ้ว่าเขาเนี่ย
พอละ
ไปพริกเนาะ
มันคือของแท้
คันบ่กินก็อยากได้เผ็ดเด้อก็ได้
อืม
ถ้ามันบ่เผ็ดก็กินข้าวบ่อิ่ม
คิดฮอดญาติพี่น้องอยู่เลยพ่อแม่พี่น้องกินนั่นกินนี่ก็คิดถึงหมู่ถึงคู่
เบิดละ
ยัง
อิ่มแล้วตามซื่อ
อยู่บ้านได้กินข้าวเจ้าเนี่ยโอ้ยแขะขนาดเจ้าของ
ๆเพื่อนก็คือกันเนี่ย
อืม
เอามากิน
บ่แม่นกินคั่วกินผัดอีกแกงหน่อไม้บ่แจ่วปูแจ่วปลาไปกินกับข้าวเจ้ามันก็บ่เข้ากันเลย
บ่แล้วคัน ในเฮือนนั่นคันคันผัดก็แม่นพ่อเราเฮ็ดตอนนั้นข้าวเจ้าแหล้วบ่กินข้าวเจ้ากันค่ะผัดเผ็ดผัดเค็มแกงพะโล้พะโล้เราผัดเป็นเด้เราตะกี้ข้อยก็เฮ็ดบ่เป็นน่ะพ่อข้อยเลาเป็นอยู่ไทยผู้เฮ็ดเฮ็ดเป็นน่ะเรื่องอาหารไทยถามเลาโลดแบบใดเป็นเผลอเป็นเส้นเป็น
โอ้เจ็บหัวเข่าเลยพ่อแม่พี่น้องลุกก็ยากเลยโอ้ยต้องเหยียดแข้งซะก่อนขอโทษเด้อพ่อแม่พี่น้อง
คือนี่หัวเข่าเพิ่นคอดอันดอกจังไดบ่เจ็บประจานออกตายกากๆเลย
โอ้คืนนี่พ่อแม่พี่น้อง
เกือบตาย
พลิกแม่งหัวเข่ามันดังก๊อกเลยป้าตัวเจ็บตีคนบ่ได้เมียก็แล่นไปใส่แล้วก็ดึงแข้งดึงแห้งเจ็บแล้วบ่บัดนี่อ้าวว่าค่อยเฮ็ดค่อยเฮ็ดบ่จนเท่าดนเติบแล้วมันยังเศร้าพ่อแม่พี่น้อง
หัวเข่ามันหลุดคอ
เป็นแต่สิบนาทีพุ่นยังเศร้า
เอาเอื้อมันเพิ่นเบิ่ง
จริงก็เจ็บบ่จะว่าค่อยพลิกแล้วโอ้ว่ามันสิตายบ่ได้ยากเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันสิเจ็บสิปวดนี่
หัวเข่ามันนั่นดุดกระดูกดุดโคยกัน
มันมันเบิดมันเบิดนั่นแบบน้ำมันโข่ยบ่เนาะคือพ่อเฒ่าเดวิดนี่เด้น้ำมันโข่ยหัวเข่าเราเบิด
เราไปเติม
เข้าไปมียาเขาซีดใส่ได้พ่อแม่พี่น้องเราก็ย่างได้แต่ก่อนเราก็เจ็บเราว่าย่างบ่ได้ เราก็เจ็ดสิบแปดสิบแล้วเนาะ
น้ำมันโคย
อืม
เขาเอาน้ำมันใช่น้ำมันเด้อ
อืม
ก็ให้กระตุกเป็น
เขาฉีดเขาฉีดยาใส่บนหัวเข่านี่
มันเบิดน้ำน้ำโคยมันน่ะน้ำของเบิด
อืม
ต้องไปหาหมอ
อืมคือรถนี่แหละคนเฮาน้ำมันแห้งเนาะ น้ำมันแห้งว่าซั่นซะ
อืม
น้ำมันแห้งอะมันก็
หัวเข่าตกกระดูกกระดูกมันก็ซ่ากันนะ
อืมอืม
มันก็เจ็บ
บ่อนมาบ่อนมากระบ้าแล้วก็น้อยเป็นคืนนี่ ก๊อกแล้วตัวโธ่โธ่เจ้าวะ ติงบ่ได้จักดีเลย
โอ้แสบพี่น้อง
แซ่บ
เสียที่แต่ว่าเพชรแน่นอนหนึ่ง
<coughs> เป็นบ่เผ็ดก็บ่แซ่บได้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยกินข้าวก็อิ่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงนำกันเบิดสุผู้สุคน
โอ้ย
ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะ
โทษพี่ดอกน้ำตาแตก ปากปาก อายุดีมีแห้งพี่น้อง อโศกให้มาให้ได้มารวยพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนเด้อกุดไนท์